สวัสดีค่ะ พบกับ Health Connect ค่ะ วันนี้ดูการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในการบริการสุขภาพของกลุ่มคนข้ามเพศ แล้วก็กลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศค่ะ ตอนนี้นะคะ สสส กับภาคีเครือข่ายได้ช่วยกันนำร่องค่ะ สนับสนุนการพัฒนาบริการด้านสุขภาพทำใน สี่ ภูมิภาค สี่ จังหวัดเลยนะคะ ก็คือคนข้ามเพศ กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศค่ะ จะได้เข้าถึงบริการสุขภาพอย่างเท่าเทียมและมีมาตรฐานค่ะ
อีกท่านหนึ่งคือพี่หนูเล็ก พี่หนูเล็กอยู่ที่จังหวัดลำพูน พี่หนูเล็กเสียชีวิตแล้วเช่นกัน พี่หนูเล็กทุกครั้งที่เขาไปโรงพยาบาลจะถูกจับตรวจ เอช ไอ วี มันทำให้เขาไม่กล้าที่จะไปโรงพยาบาล
เสียงสะท้อนจากคนข้ามเพศในการเข้าถึงบริการการรักษาของสถานพยาบาล ส่วนหนึ่งเกิดจากสถานพยาบาลที่ให้บริการด้านสุขภาพของผู้มีความหลากหลายทางเพศยังมีอยู่จำกัด สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส จัดประชุมวิชาการการพัฒนาบริการสุขภาพของบุคคลข้ามเพศและเพศหลากหลายในประเทศไทย เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันขับเคลื่อน พร้อมนำร่องคณะแพทยศาสตร์ในการขับเคลื่อนบริการสุขภาพ เพิ่มการเข้าถึงการบริการ และลดความเหลื่อมล้ำการบริการของบุคคลข้ามเพศและผู้มีความหลากหลายทางเพศ
หัวใจสำคัญของการพัฒนางานวิชาการคือการเสริมพละกำลังเสริมองค์ความรู้ โน้ตฮาวต่างๆ ในส่วนของโรงพยาบาลแพทย์ โรงเรียนแพทย์ในส่วนภูมิภาคครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานเรื่องเรื่องการให้ฮอร์โมน ผู้คนที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยเขาจะมีความต้องการในการใช้ฮอร์โมนเพื่อปรับแต่งร่างกายให้เขาสามารถที่จะจัดการปัญหาได้ เราเจอปัญหาเยอะแยะเลยครับ โดยเฉพาะประเด็นเรื่อง mental well-being สุขภาพจิตของคนที่มีความหลากหลายทางเพศซึ่งถูกตรีตา ถูกกีดกัน ถูกเลือกปฏิบัติ นี่คือหัวใจสำคัญที่เป็นก้าวย่างที่เขาจะต้องเตรียมเปลี่ยนถ่ายร่างกายนะครับไปสู่เพศสำนึกของเขาที่เขารู้สึกว่านี่คือตัวตนของเขาเอง เราคิดว่าเป็นความท้าทายที่ที่เป็นทางเลือกที่คนที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยควรจะเข้าถึงบริการไม่ว่าเขาจะตัดสินใจว่าจะผ่าหรือไม่ผ่าเปลี่ยนแปลงเพศก็ตาม แต่ต้องมีบริการพื้นฐานที่รองรับอยู่
การประชุมพัฒนาการบริการสุขภาพของคนข้ามเพศและเพศหลากหลายของประเทศไทย เป็นการแลกเปลี่ยนขับเคลื่อนบริการสุขภาพของคนข้ามเพศที่ สสส และภาคีเครือข่าย นำร่องสนับสนุนพัฒนาการบริการสุขภาพใน สี่ จังหวัด สี่ ภูมิภาค ให้มีมาตรฐานและให้ความรู้ได้อย่างเท่าเทียมค่ะ โดย สสส และคลินิกเพศหลากหลาย เจน วี คลินิก ของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ร่วมกันดำเนินงานด้านวิชาการ การทำงานร่วมกับเครือข่าย สนับสนุนการให้บริการด้านสุขภาพกับคนข้ามเพศและคนที่มีความหลากหลายทางเพศ โดยขยายบริการสุขภาพไปยัง สี่ จังหวัด สี่ ภูมิภาคได้แก่ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวิทยาเขตองครักษ์ ให้เป็นแนวทางพัฒนาบริการที่เข้าถึงได้ มีมาตรฐานและเป็นมิตร สามารถสร้างความเข้าใจด้านสุขภาพได้อย่างเท่าเทียมมากขึ้น
มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านการรับบริการนะคะ แรกๆตอนเปิดคลินิกปีแรกๆเนี่ยเรามีคนรับบริการสักหลัก ยี่สิบ กว่าคนในปีแรกๆเนาะ ตอนนี้เรามี new case ในปีล่าสุดเนี่ยประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย new case นะคะในแต่ละปี ซึ่งคลินิกเราเนี่ยเปิดแค่ครึ่งวันต่อสัปดาห์ เราเห็นเลยว่าจำนวนของคนที่ต้องการรับบริการเนี่ยเขาก็ มีปริมาณที่มากนะคะ แล้วก็เราเห็นว่า รูปแบบเนาะ แต่ก่อนเราจะต้องเป็นพ่อแม่พาลูกมา เพราะว่าอยากให้ลูกกลับไปเป็นเพศเดิม ตอนนี้เราเจอพ่อแม่พาลูกมา เพราะว่าอยากให้ลูกใช้ฮอร์โมนได้อย่างปลอดภัย มันมีมันมีเรื่องของการยอมรับที่เราเห็นว่ามันมีความมากขึ้นนะคะ มีการยอมรับที่สูงขึ้นในสังคมค่ะ
ปัญหาความเหลื่อมล้ำด้านสุขภาพของคนข้ามเพศและผู้มีความหลากหลายทางเพศ ส่งผลให้กลุ่มคนดังกล่าวเข้าถึงการบริการได้น้อยกว่ากลุ่มรักต่างเพศ จากสถานพยาบาลที่ให้บริการสุขภาพของผู้มีความหลากหลายทางเพศยังคงมีอยู่จำกัด อีกทั้งประเด็นเรื่องเพศที่ทำให้ผู้รับบริการรู้สึกกังวล ขาดความมั่นใจ และทำให้ไม่อยากเข้ารับบริการด้านสุขภาพ
เมื่อประมาณอาทิตย์แล้วเนี่ยมีการประชุมนะคะเพื่อรับฟังเสียงของคนในชุมชนคนข้ามเพศแล้วก็ผู้จัดบริการที่จัดบริการให้กับคนข้ามเพศตัวของชุดบริการนี้นะคะว่ามันควรจะต้องมีรูปแบบอะไรบ้างครอบคลุมเรื่องอะไรบ้างนะคะไม่ว่าเป็นเรื่องของการข้ามเพศเรื่องของสิทธิเรื่องของการส่งต่อบริการเพื่อที่จะเสนอให้กับบอร์ดสปสช.ได้ทำการโหวตต่อไปนะคะตรงนี้คิดว่าจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นภายในต้นปีหน้าค่ะเวลาเราพูดถึงเรื่องการข้ามเพศเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่เรื่องของการได้รับฮอร์โมนเพียงอย่างเดียวละมันมีเรื่องของการเปลี่ยนเพศเรื่องของการปรับเปลี่ยนร่างกายให้ตรงกับเพศสำนึกมันมีเรื่องของการเข้าถึงสิทธิ์มีเรื่องของเรื่องของการเอ่อเข้าถึงองค์ความรู้แบบนี้ค่ะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขหรือทางสปสช.เนี่ยจะรับไว้แค่ไหนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ เรื่องของที่เราจะต้องทำงานต่อไปเนาะเขาอาจจะรับเราอาจจะเสนอร้อย
ในการพัฒนาบริการสุขภาพบุคคลข้ามเพศและเพศหลากหลายในประเทศไทย จะเป็นการพัฒนาบริการที่เป็นมาตรฐานในทางเดียวกัน สร้างความเข้าใจด้านสุขภาพอย่างเท่าเทียมมากขึ้น
เมื่อกลุ่มคนเหล่านี้ได้เข้าถึงบริการสุขภาพที่มีมาตรฐานนะคะสิ่งที่จะตามมาสำหรับพวกเขาเลยก็คือความปลอดภัยในการได้รับบริการสุขภาพค่ะหมดเวลาแล้วนะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ Health Connect ค่ะ